ใครเอาถังขยะมาไว้ตรงนี้เนี่ย ป้าเป็นคนเอาถังขยะมาวางไว้ตรงนี้ใช่ไหม อย่าคิดว่าเป็นแม่นมของพี่มิ้ว แล้วจะทำตามอำเภอใจยังไงก็ได้นะ
ผมซื้อน้ำมะม่วงปั่นมาฝากครับ
คุณจะให้ค่าอะไรกับมันนักหนากี่แค่แม่นมไม่ใช่แม่แท้ๆซะหน่อย พี่มิวก็แฟนฉัน บริษัทนี้ฉันก็ถือหุ้นครึ่งหนึ่ง แล้วป้าเป็นใคร อย่าคิดจะมามีปากเสียงกับฉัน จำไว้
น้องดาววีคิดสมาย
พี่มิวเอกสารค่ะ
ขอบใจ เออบีม
คะ
เดี๋ยววันนี้จะมีแม่บ้านคนใหม่มานะ เป็นญาติผู้ใหญ่พี่เอง
ญาติผู้ใหญ่เหรอ ต้องเป็นเย็บป้าคนนั้นที่พี่มิวคอยส่งเงินให้แน่ๆ
อ่ะ เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ นี่ป้า เข้ามาทำไมไม่เคาะประตูก่อน ไม่มีมารยาท
ป้าขอโทษจ้ะพอดีเห็นประตูเปิดอยู่ป้าก็เลยเดินเข้ามาเลย
แม่ มาถึงแล้วทำไมไม่บอกผม ผมจะได้ลงไปรับ
ไม่เป็นไรลูกพอดีแม่มาถึงนานแล้วแม่ก็เลยแต่งตัวมาทำงานเลย
บีม นี่แม่จุ๋มแม่นมผมเอง คนที่บอกจะมาเป็นแม่บ้านคนใหม่น่ะ
มีอะไรก็เรียกใช้แม่ได้เลยนะไม่ต้องเกรงใจ
พี่มิวที่นี่มีแม่บ้านแล้วนะ ถ้ารับเพิ่มอีกก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะสิ
ไม่เป็นไรหรอกบีม แค่คนเดียวเอง
เป็นแค่แม่เราทำไมต้องให้ความช่วยเหลืออะไรขนาดนั้นด้วย
เออ แม่มาทำให้ลำบากใจกันหรือเปล่าลูก
เออ ไม่เลยครับ แม่อย่าคิดมาก แม่ทำงานอย่างสบายใจได้เลยครับ
จ้าลูก
เอ๊ะ นั่นมันเย็นแม่นมนี่ ทำหน้าทำตามีความสุขนักนะกินเงินพี่มิวไปเท่าไหร่แล้วล่ะ เฮ้ย ใครเอาถังขยะมาไว้ตรงนี้เนี่ย
หนูเป็นอะไรหรือเปล่าลูก
นี่ป้าป้าเป็นคนเอาถังขยะมาวางไว้ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่จ้ะป้ากำลังทำความสะอาดห้องก็เลยวางไว้ก่อน
แล้วถ้าฉันสะดุดล้มขึ้นมาจะทำยังไงเป็นแค่แม่บ้านจะรับผิดชอบฉันไหวเหรอ
ป้าขอโทษลูกป้าไม่ได้ตั้งใจ
อย่าคิดว่าเป็นแม่นมของพี่มิวแล้วจะทำตามอำเภอใจยังไงก็ได้นะ
ป้าไม่เคยคิดแบบนั้นเลยนะ
ดี รู้จักเจียมตัวไว้ก็ดี อย่าลืมที่ตัวเองพูดซะล่ะ
แม่
อ้าวมิวมีอะไรหรือเปล่าลูก
ไม่มีอะไรครับแม่ผมแค่จะชวนแม่ไปกินข้าวไปกินกับผมนะครับ
ไม่เป็นไรลูกไปเถอะเดี๋ยวแม่หาอะไรกินแถวนี้เอง
แต่ผมอยากให้แม่ไปด้วยนี่ครับไปด้วยกันเถอะนะ
เออ แต่แม่ไม่อยากรบกวนเดี๋ยวแฟนหนูจะไม่พอใจเอานะลูก
บีมเขาไม่ใช่คนแบบนั้นหรอกครับแม่สบายใจได้เลย ไปด้วยกันนะ
หนูไปเถอะลูกอย่าให้แม่ต้องรบกวนพวกหนูไปมากกว่านี้เลย
ก็ได้ครับผมไม่ตือแล้ว งั้นผมไปก่อนนะ
จ้า อะไรเหรอลูก
ผมซื้อน้ำมะม่วงปั่นมาฝากครับร้านนี้อร่อยมากเลยคุณแม่ลองทานดูนะครับ
ขอบใจจ้ะลูก แต่ทีหลังไม่ต้องซื้อมาให้แม่หรอกนะแม่เกรงใจ
เกรงใจแล้วล่ะครับแค่นี้เอง งั้นผมไปทำงานก่อนนะครับ
จ้าลูก ทำอะไรอะหนูทำไมทำแบบนี้
น้ำราคาแพงแบบนี้ คนอย่างป้าไม่สมควรได้กินหรอก
แต่น้ำนี่มิวเป็นคนซื้อให้ป้านะ
แล้วไง พี่มิวก็แฟนฉัน บริษัทนี้ฉันก็ถือหุ้นครึ่งหนึ่ง แล้วป้าเป็นใคร <laughs> เป็นแค่แม่นมกับแม่บ้าน อย่าคิดจะมามีปากเสียงกับฉัน จำไว้ ฉันโดนอีกแล้วอ่ะ
นี่หนูแกล้งป้าเหรอ
ใครแกล้ง ฉันสะดุดขาตัวเอง อย่ามากล่าวหาฉันนะ
แต่ป้าเห็นหนูสะดุดมาหลายครั้งแล้วเหมือนตั้งใจแกล้งป้าตลอดเลย
<laughs> คนอย่างฉันเนี่ยนะ จะแกล้งแม่บ้าน สำคัญตัวผิดไปหรือเปล่า ฉันจะทำแบบนั้นไปทำไม
นั่นสิครับ ผมก็อยากรู้ว่าคุณจะทำแบบนั้นไปทำไม
มิว
คุณพูดเรื่องอะไรอ่ะบีไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ไม่รู้เหรอ แต่ผมรู้นะ ว่าคุณเอาน้ำสาดแม่นมผม
เปล่านะบีไม่ได้ตั้งใจซะหน่อยบีแค่สนุกเฉย
แต่ที่ผมเห็น คุณไม่ได้สะดุด คุณตั้งใจ เพราะผมแอบดูคุณอยู่ตลอด
ๆนี่ พี่มิวเห็นทุกอย่างเลยเหรอ
ใช่ และผมก็เห็นด้วย ว่าคุณยักยอกเงินบริษัท
พี่มิว ไม่ใช่นะพี่มิวเข้าใจผิดแล้ว
ไม่ผิดหรอกเพราะผมมีหลักฐานชัดเจน
แต่ว่าบีม
ที่ผ่านมา คุณเอาเงินบริษัทผมไปใช้ ผมไม่เคยพูดและไม่เคยห้าม แต่คุณมาทำกับแม่นมผมแบบนี้ ผมทนไม่ได้
ทำไมคะคุณจะให้ค่าอะไรกับมันนักหนาก็อีแค่แม่นมไม่ใช่แม่แท้ๆซะหน่อย
สำหรับคุณ เขาอาจจะเป็นแม่นม แต่สำหรับผม เขาเป็นเหมือนแม่แท้ๆ
แต่คุณก็ส่งเงินให้เขาตลอดนี่บุญคุณก็ควรจะหมดแล้วไหม
มันไม่มีวันหมดหรอก ถ้าผมไม่มีเขาเลี้ยงในตอนนั้น ก็คงไม่มีผมในวันนี้ บีม ผมผิดหวังในตัวคุณมากนะ เราเลิกกันเถอะ
เลิก ถึงกับเลิกเลยเหรอ นี่คุณเลือกแม่นมมากกว่าฉันที่เป็นแฟนและถือหุ้นบริษัทนี้เหรอ
แม่เราไปกันเถอะครับ
จ้าลูก
พี่มิวพี่มิวกลับมาก่อนพี่มิวอย่าเพิ่งไปพี่มิว นี่จะเลิกจริงๆเหรอ พี่มิว แล้วบริษัทเราจะทำยังไง เจ๊งแน่เลย โอ้ยพี่มิวพี่มิว
เนี่ยเหรอร้านแฟนเก่าลูกสมซ่อจัง สงสัยจะขายไม่ดีจนไม่มีเงินไปจ่ายค่าไฟละสิท่า
ร้านชาบูเปิดแล้วนะจ๊ะ มาจ้า เร่เข้ามา วันนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะ
ไงจ๊ะแม่คะ สบายดีไหม
เนื้อทอง นี่ แกกลับมาอยู่กรุงเทพแต่เมื่อไหร่ ทำไมไม่เห็นบอกฉันเลย
ฉันเพิ่งมาถึงเมื่อสักพักนี่เอง ถึงปุ๊บก็แวะมาหาก่อนเลย อยากกินชาบู
หรอ ได้เลย งั้นนั่งเลยจ้ะ เอาชุดใหญ่เลยไหม
เอาชุดเล็กก็พอค่ะ เดี๋ยวกินไม่หมด
โอเค งั้นเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
เป็นไง สบายดีไหม ช่วงนี้ขายเป็นยังไงบ้าง
ก็เรื่อยๆนะ จริงๆ ช่วงนี้ฉันอยากจะขยายสาขาเพิ่ม แต่ยังไม่มีเงินทุนน่ะ
แกค่อยเป็นค่อยไปนะ แกเป็นคนมีความมุ่งมั่นตั้งใจ ฉันเชื่อว่ายังไงแกก็ต้องทำได้แน่นอน
อืม ขอบใจนะ อ่ะกินสิ เดือดแล้วเนี่ย เป็นไง อร่อยใช่ไหม
อร่อยเหมือนเดิม
ปีเตอร์พาแม่มาที่ไหนเนี่ยลูก ดูแล้วไม่เหมือนร้านอาหารเลย
โธ่คุณแม่ ผมก็บอกคุณแม่แล้วไงครับ ว่าผมจะพามาดูชีวิตลูกหมู หลังจากที่เลิกกับผมไป
ปีเตอร์ คุณแม่
อ๋อแม่จำได้แล้ว โทษทีนะลูก พอดีแม่ไม่ค่อยจำอะไรที่ไม่สำคัญ เนี่ยเหรอ ร้านแฟนเก่าลูกสมซ่อจัง ดีแล้วล่ะลูก ที่หนูเลิกกับมัน ไม่อย่างนั้นก็คงต้องมาลำบากตากตำทำงานหลังขดหลังแข็ง ไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อน แถมได้เงิน แค่เศษเงิน มันไม่คุ้มหรอกลูก
ครับคุณแม่ ผมว่าผมเองก็คงทำไม่ไหว แต่แปลกที่ลูกหมูเขาทำไหว
โอ๊ยไม่ต้องแปลกใจหรอกลูก คนอย่างลูกหมูดิ้นรนทำงานมาตั้งแต่เด็กไม่ใช่เหรอ จะให้แบกวัว แบกกระบือ มันก็ทำได้ งานแค่นี้สบาย
คุณแม่คะ ที่คุณแม่กับลูกชายคุณแม่มาหาหนูถึงที่ร้าน มีธุระอะไรเหรอคะ
ไม่มี
อ้าว ถ้าไม่มีจะพากันมาทำไมล่ะคะ เลิกกันแล้วก็แล้วแล้วกันไปสิคะ
นี่ ถ้าคิดว่าที่ฉันมาเพราะอยากมาอาลัยอาวรณ์ลูกหมู ก็เปลี่ยนความคิดสมัยนะ คนหล่อรวยอย่างฉันไม่กลับไปจมปลักอยู่กับอะไรเดิมๆหรอก
จริง ตอนนี้ชีวิตตาปีเตอร์ดีกว่าลูกหมูตั้งเยอะ คุณภาพชีวิตต่างกันเป็นร้อยร้อยเท่า
แล้วยังไงคะ ต่อให้คุณภาพชีวิตดี แต่สุขภาพจิตไม่ดี ชอบมาระลาน ตามราวีคนอื่นไม่จบไม่สิ้น แบบนี้ไม่เห็นน่าภูมิใจตรงไหนเลยค่ะ
นี่แก
ทำไมล่ะคะ ไม่จริงหรือไง
เนื้อทอง พอแล้ว ช่างเขาเถอะ เขาจะพูดอะไรก็ปล่อยเขา ปีเตอร์ เราไม่ได้มีอะไรติดค้างกันแล้ว นายพาแม่นายกลับไปเถอะ
ไม่ต้องไล่พวกฉันหรอกลูกหมู ที่ฉันมาเหยียบที่นี่ ก็แค่จะมาโชว์ให้เธอดู ว่าชีวิตฉันดีแค่ไหน
ค่ะ หมดยังคะ อวดรวยจบยังคะ ถ้าจบแล้ว เชิญค่ะ เชิญ
ไว้ฉันจะมาทับถมทำไม เราไปกันเลยครับคุณแม่
ไปลูก
จะอะไรกับฉันนักหนา
ไม่เป็นไรนะแก พวกนี้มันโรคจิต อย่าไปสนใจเลย แกโอเคนะ
อืม ไม่เป็นไรแก เฮ้ย ไฟดับได้ไงอ่ะ เอา แล้วแบบนี้ฉันจะเปิดร้านได้ยังไงเนี่ย
เจ๋งไปเลยลูกที่ลูกส่งคนไปตัดไฟร้านยายลูกหมูมัน <laughs> สมน้ำหน้ากล้ามาปากดีกับพวกเรา มันก็ต้องเจอแบบนี้แหละ
ผมจะรอดูว่ามันจะผ่านไปได้สักกี่น้ำ
แม่ว่ามันคงไปไม่ถึงไหนหรอกลูก
กลิ่นจิ้มจุ่มหอมมากๆเลยลอยไปถึงข้างนอกเลยครับ
ขอบคุณค่ะ รับไหมคะ
รับครับผมเอาจิ้มจุ่มชุดหนึ่งครับ
ได้เลยค่ะ เชิญนั่งเลยค่ะ
ครับ
ได้แล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
ทานให้อร่อยนะคะ
ครับ
โห นี่แกเปลี่ยนมาขายจิ้มจุ่มแล้วเหรอ น่ากินนะเนี่ย
อ๋อ พอดีไฟมันดับน่ะ ฉันก็เลยเปลี่ยนมาขายจิ้มจุ่มแก้ขัด แต่ไม่คิดว่าลูกค้าจะชอบแบบนี้
ดีแล้ว แบบนี้เขาเรียกว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
อืม โอกาสที่ดีเลยล่ะแก
เดี๋ยวเอาแบบนี้ให้ฉันด้วยนะ ชุดหนึ่ง แล้วเดี๋ยวฉันช่วยถ่ายรูปลงโซเชียลโปรโมทให้อีกทาง
ขอบใจนะแก เดี๋ยวฉันให้ส่วนลดแกเลย
ไม่เป็นไรแก ถือว่าช่วยกัน
หรอครับผู้จัดการ ถ้าลูกค้าที่มาดูงานวันนี้ถูกใจแผนงานที่วางไว้ผมก็จะได้เลื่อนตำแหน่งทันทีเลยเหรอครับ ครับครับรับรองว่าลูกค้าจะต้องถูกใจแน่นอนครับ ครับสวัสดีครับ
เป็นไงลูกดีใจใหญ่เชียว
ก็ต้องดีใจสิครับคุณแม่ผมจะได้เลื่อนตำแหน่งแล้ว yes
ดีดีแบบนี้เราต้องไปฉลองเป่าประกาศให้ทั้งอำเภอรู้ <laughs> ว้ายตายแล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย ทำไมจู่ๆถึงเปลี่ยนจากชาบูหม้อไฟฟ้ามาเป็นหม้อดินซะแล้วล่ะ
สงสัยธุรกิจลูกหมูเขาน่าจะกำลังสั่นคลอนอยู่นะครับคุณแม่
<laughs>
เปล่าหรอกค่ะ ฉันแค่เปลี่ยนจากขายชาบูมาเป็นขายจิ้มจุ่มแทน
อ๋อเหรอ ฉันไม่เชื่อหรอกว่าไม่มีอะไรในกอไผ่ เฮ้อ สงสัยจะขายไม่ดีจนไม่มีเงินไปจ่ายค่าไฟละสิท่า ดูสิเลยต้องมาใช้เตาถ่านแบบนี้แทน
กว่าจะจุดไฟติดไม่ใช้เวลานานเลยเหรอ
ถ้าจะมาเพื่อดูถูกกันก็เชิญกลับไปเถอะค่ะ ฉันไม่มีเวลามาต่อล้อต่อเถียงด้วย
ใครบอกแกว่าฉันจะมาเพื่อดูถูก ฉันจะมาเยาะเย้ยต่างหาก นี่ตอนนี้ลูกฉันกำลังจะได้เป็นหัวหน้าแล้วนะ เงินเดือนเกือบแสนเลยล่ะ ชีวิตลูกฉันดีขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่ชีวิตของแกกำลังถอยหลังลงคลอง
ใครบอกป้าเหรอคะ
ไม่มีใครบอกฉันก็ดูออกคนอย่างมันไม่มีทางได้ดีเท่าลูกชายฉันหรอก
หรอคะป้า งั้นป้าก็เตรียมหน้าแตกได้เลยนะคะ เพราะตอนนี้สัญญาซื้อที่ขยายสาขาของลูกหมูเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ้อ แล้วก็ไม่ใช่สาขาแรกนะคะ แต่เป็นสาขาที่10แล้ว
ขอบใจมากนะเนื้อทองที่ไปจัดการเรื่องนี้ให้ ช่วงนี้ฉันขายดีจนยุ่งมาก
สบายมากแก ฉันทำงานพวกนี้อยู่แล้ว
อะไรนะ
นี่ธุรกิจจิ้มจุ่มของเธอเนี่ยเหรอที่บอกว่ามีไป10 สาขา เป็นไปไม่ได้
เป็นไปได้สิ เพราะฉันเป็นคนไม่ยอมแพ้ยังไงล่ะ ยิ่งนายกับแม่นายมาดูถูกฉันมากเท่าไหร่ ฉันก็ยิ่งฮึดสู้มากขึ้นเท่านั้น ฉันไม่ยอมเอาคำพูดพวกนั้น มาทำให้ฉันเสียความมั่นใจ จนทำให้ชีวิตฉันล้มเหลวหรอกนะ
ฮัลโหลครับผู้จัดการ
คุณปีเตอร์ นี่คุณทำงานภาษาอะไร ลูกค้าตำหนิงานที่คุณทำทุกราย ผิดพลาดเกือบทุกจุด ไม่มีความละเอียดรอบคอบ
ผู้จัดการครับผมขอโทษนะครับผมขอโอกาสปรับปรุงแก้ไขนะครับ
ไม่ครับ โอกาสผมเคยให้คุณไปแล้ว คุณทำให้งานเสียหาย และทำให้บริษัทเสื่อมเสียชื่อเสียง ผมจะหักเงินเดือน และสั่งพักงานคุณ
ดูก่อนสิครับแล้วตำแหน่งหัวหน้าผมอะไรครับผู้จัดการ ฮัลโหลฮัลโหล คุณแม่ผมโดนหักเงินแล้วก็โดนพักงาน โอ้ยตำแหน่งหัวหน้าก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่าครับคุณแม่
อ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะลูกเราไปโม้ไว้ท้อง แล้วนะจ๊ะปีเตอร์ แบบนี้แม่ก็อายคนเขานะสิ
เออก็ตามนั้นแหละครับคุณแม่
นี่แหละค่ะที่เขาว่า ชีวิตมีขึ้นก็ต้องมีลง เวลามีอย่าเย่อหยิ่ง เวลาดิ่งอย่าย่อท้อ ชีวิตมันก็มีแค่นี้แหละค่ะ
กลับตัวกลับใจตอนนี้ยังทันนะคะ
รู้แล้วไม่ต้องย้ำหรอก
ชีวิตฉันตกต่ำได้ยังไงเนี่ย